เป็นเรื่องยากมากที่จะพูดถึงสัตว์ป่าควบคุมทั้งหมดของไทย เพราะในไทยจะมีสัตว์ประเภทนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รายการ ที่ไม่บอกว่าเป็นชนิดก็เพราะว่าบางชนิดควบคุมทั้งวงสกุลเลย และระดับความเข้มงวดในการควบคุมก็ต่างกันด้วย ซึ่งหลายชนิดแค่ห้ามส่งออกโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ก็ยังดีที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ได้แบ่งสัตว์ออกเป็นกลุ่มๆ จากนั้นจะประกาศให้ประชาชนมาแจ้งครอบครองทีละกลุ่ม ดังเช่นในกรณีที่เพิ่งผ่านไปก็คือกลุ่มของสัตว์ดุร้าย สิบ ชนิด ซึ่งเพิ่งจะหมดเขตการแจ้งไปเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม ปีพ.ศ. สองห้าหกหก ว่าแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่า ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งหรือหากต้องการสมัครสมาชิกก็ทำได้เช่นกันนะครับสัตว์ป่าควบคุมคืออะไร สัตว์ป่าควบคุมก็คือสัตว์ป่าที่ได้รับการคุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศ ซึ่งเป็นชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ และสัตว์ป่าอื่นที่ต้องมีมาตรการควบคุมที่เหมาะสม จากภาพจะเห็นว่าสัตว์ป่าควบคุมนั้นแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งถือเป็นสัตว์ป่าส่วนใหญ่ที่ติดไซเตส หนึ่งถึงสาม ในกลุ่มนี้มีมากถึง หนึ่งพันสิบสี่ รายการ ส่วนในกลุ่มที่สองคือสัตว์ป่าอื่นที่ต้องมีมาตรการควบคุมที่เหมาะสมซึ่งมี แปดสิบหก รายการ แต่จากสัตว์ป่าควบคุมทั้งหมดนี้มีอยู่ หกสิบเจ็ด ชนิดที่จำเป็นต้องแจ้งครอบครอง และมีปลาเพียงชนิดเดียวที่อยู่ในกลุ่มนี้ ส่วนที่เหลือหากเพียงแค่เลี้ยงไว้ดูเล่นก็ไม่จำเป็นต้องแจ้ง ส่วนรายละเอียดกฎกติกาเพิ่มเติม ขอให้ไปหาอ่านเอาเองในเว็บไซต์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช เพราะหากผมอธิบายในตรงนี้มันก็น่าเบื่อเกินไป ต่อไปเรามาดูรายชื่อสัตว์ควบคุมประเภทปลากันชนิดที่หนึ่ง ปลาช่อนยักษ์หรืออะไรพม่า สำหรับอะไรพม่าเป็นปลาเพียงชนิดเดียวที่อยู่ในกลุ่ม ต้องแจ้งครอบครอง หากมีซากก็ต้องแจ้ง และหากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้งเช่นกัน โดยปลาอะไรพม่า หรือที่คนไทยนิยมเรียกกันว่าปลาช่อนอเมซอน เป็นปลาที่อยู่ในวงอะไรพม่า ปลาในวงนี้จะมีอยู่ด้วยกัน หก ชนิด แน่นอนว่าชนิดที่คนไทยรู้จักมากที่สุดก็คืออะไรพม่ากิกะ มันเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ ชาวพื้นเมืองจะเรียกปลาชนิดนี้ว่าปิลาลูกู โดยอะไรพม่าชนิดนี้มีลักษณะคล้ายกับปลาช่อนแต่จะตัวใหญ่กว่ามาก มันไม่มีหนวดซึ่งต่างจากอะไรพม่าชนิดอื่นที่อยู่ในวงเดียวกัน จัดเป็นปลาที่มีอัตราการเจริญเติบโตที่เร็วมาก ภายในเวลาเพียง หนึ่งถึงสอง ปี สามารถเพิ่มน้ำหนักตัวได้ถึง สามถึงห้า เท่า ปลาตัวยาวที่สุดเท่าที่เคยมีการบันทึกไว้คือ สี่ร้อยห้าสิบ เซนติเมตร และหนักกว่า สี่ร้อย กิโลกรัม และหากต้องการดูรายละเอียดเกี่ยวกับปลาชนิดนี้ทั้งหมด สามารถคลิกดูได้ที่คำอธิบายคลิปนะครับชนิดที่สอง ปลากระเบนโมเสก ปลากระเบนโมเสก เป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้ง โดยปลากระเบนชนิดนี้จัดเป็นปลาน้ำจืด ในวงปลากระเบนแม่น้ำ เป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในลุ่มแม่น้ำอเมซอนในประเทศบราซิล เป็นปลาที่มีลำตัวกว้างประมาณ เจ็ดสิบ เซนติเมตร และมีความยาวรวมหางประมาณ หนึ่ง ร้อยสามสิบ เซนติเมตร ปัจจุบันถูกคุกคามจากการสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย จัดเป็นหนึ่งในปลากระเบนที่หายากในธรรมชาติชนิดที่สาม ปลากระเบนหลังเรียบ ปลากระเบนหลังเรียบเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้งเช่นกัน โดยปลากระเบนหลังเรียบอยู่ในวงสกุลเดียวกับปลากระเบนโมเสก เป็นปลากระเบนน้ำจืดที่มีถิ่นกำเนิดอยู่ในแม่น้ำแอเมซอนและแม่น้ำโอริโนโกในอเมริกาใต้ชนิดที่สี่ ปลากระเบนมาราไคโบ ปลากระเบนมาราไคโบ เป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้ง ปลากระเบนมาราไคโบอาศัยอยู่ในลุ่มแม่น้ำอเมซอนทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้ มีความยาวประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตร ในธรรมชาติชอบฝังตัวอยู่ตามก้นแม่น้ำหรือลำธารที่เป็นดินปนทราย ทำให้สังเกตเห็นได้ยาก ด้วยเหตุนี้จึงมักจะมีผู้คนเดินไปเหยียบและถูกหนามที่แหลมคมเล่นงานเอาชนิดที่ห้า ปลากระเบนหนาม ปลากระเบนหนามเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้ง โดยปลาชนิดนี้จะโตได้ประมาณ หกสิบ เซนติเมตร มีลักษณะโดยรวมคล้ายกับปลากระเบนในสกุลเดียวกัน ลำตัวจะเป็นจานค่อนข้างกลม มีหางค่อนข้างสั้น พบได้ในลุ่มแม่น้ำแอเมซอนชนิดที่หก ปลากระเบนลายกุหลาบ ปลากระเบนลายกุหลาบเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้ง เป็นปลาที่โตได้ประมาณ หกสิบ เซนติเมตร จัดเป็นปลากระเบนที่สวยงามมากชนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดในลุ่มแม่น้ำแอเมซอน ในบราซิล เวเนซุเอลา และโบลิเวีย ในตอนนี้ไม่ทราบจำนวนประชากรในธรรมชาติที่แน่ชัดชนิดที่เจ็ด ปลากระเบนแอเมซอน ปลากระเบนอเมซอนเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้ง เป็นปลาที่โตได้ประมาณ แปดสิบ เซนติเมตร เป็นปลากระเบนที่มีหางเรียวและสั้น พบในลุ่มแม่น้ำแอเมซอนและแม่น้ำสาขา ชอบอาศัยในน้ำตื้นและใกล้ตลิ่งชนิดที่แปด ปลากระเบนแมกดาเลนา ปลากระเบนแมกดาเลนาเป็นปลาที่สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้ง ปลากระเบนชนิดนี้มีขนาดค่อนข้างเล็ก ส่วนใหญ่จะมีขนาดประมาณ ยี่สิบ เซนติเมตร เป็นปลากระเบนในสกุลโปตาโมไทกอน ที่มีถิ่นกำเนิดต่างจากปลากระเบนตัวอื่นๆที่พูดถึงไปเล็กน้อย เพราะพบได้ในแม่น้ำมักดาเลนาและแม่น้ำอัตราโตในโคลัมเบียชนิดที่เก้า ปลากระเบนโมโตโร ในบรรดาปลากระเบนที่พูดถึงมา ปลากระเบนโมโตโรถือว่าได้รับความนิยมเลี้ยงในไทยมาก มันเป็นปลาที่สวยงาม และตอนนี้ก็กลายเป็นสัตว์ควบคุมที่สามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะเลี้ยงก็ต้องแจ้ง โดยปลากระเบนโมโตโรมีขนาดประมาณ หกสิบ เซนติเมตร เป็นปลาที่มีลวดลายและโทนสีมากมาย ซึ่งแม้แต่ในธรรมชาติเองก็มีความหลากหลายของลวดลายมากมาย เป็นปลากระเบนที่มีถิ่นกำเนิดในลุ่มแม่น้ำแอเมซอน ในห้วยหนองคลองบึง ในหลายประเทศเช่น บราซิล เปรู โคลัมเบีย ปารากวัย อุรุกวัย โบลิเวีย และอาร์เจนตินา ชนิดที่ สิบ ปลาสตอเจียนทุกชนิดในอันดับปลาสตอเจียน นี่ถือเป็นการควบคุมที่กว้างมาก เพราะปลาในอันดับปลาสตอเจียนมีมากถึง ยี่สิบแปด ชนิด โดยในปัจจุบันเหลือปลาในอันดับนี้อยู่ สอง วง นั่นคือวงของปลาสตอเจียน และวงของปลาฉลามปากเป็ด ทั้งหมดสามารถเลี้ยงได้โดยไม่ต้องแจ้งครอบครอง แต่หากต้องการเพาะพันธุ์ก็ต้องแจ้ง สำหรับปลาในอันดับของปลาสตอเจียนนี้ ถือว่าเป็นปลาขนาดใหญ่มาก โดยปลาสตอเจียนขนาดใหญ่ที่สุดที่ยังไม่สูญพันธุ์ก็คือปลาสตอเจียนเบลูก้า ซึ่งบันทึกตัวใหญ่ที่สุดที่เคยจับได้คือ เก้าร้อย เซนติเมตร หรือ เก้า เมตร มันเป็นปลาที่ผลิตไข่ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก แต่ชนิดที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชระบุเอาไว้เป็นพิเศษมีอยู่ สอง ชนิด ชนิดที่หนึ่งคือปลาสตอเจียนจมูกสั้น มีความยาวประมาณ ห้าสิบ เซนติเมตร จึงเป็นปลาสตอเจียนขนาดเล็กที่สุดชนิดหนึ่ง เป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในแม่น้ำตามแนวชายฝั่งตะวันออกของทวีปอเมริกาเหนือ ตั้งแต่แคนาดาไปจนถึงฟลอริดาชนิดที่สองคือปลาสตอเจียนยุโรป มีความยาวประมาณ หกร้อย เซนติเมตร และอาจจะหนักได้ถึง สี่ร้อย กิโลกรัม จึงจัดเป็นปลาสตอเจียนขนาดใหญ่ที่สุดชนิดหนึ่ง มีถิ่นกำเนิดบริเวณชายฝั่งของยุโรป และเป็นเช่นเดียวกับปลาสตอเจียนอื่นๆ พวกมันจะว่ายทวนน้ำมาวางไข่ในแม่น้ำที่เป็นน้ำจืด และตอนนี้ก็อยู่ในสถานะใกล้สูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติสรุปส่งท้ายก็เป็นอย่างที่เห็น ในบรรดาสัตว์ควบคุมประเภทปลาจะมีเพียงปลาช่อนอเมซอนเท่านั้น ที่หากเลี้ยงก็ต้องแจ้ง หรือหากมีซากก็ต้องแจ้งเช่นกัน แน่นอนว่าการเพาะพันธุ์มันก็ต้องแจ้ง ส่วนวิธีการโดยละเอียดขอให้ไปดูเอาเองในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่อง สิบ สัตว์ป่าควบคุมประเภทปลาชนิดใหม่ สุดท้ายก็หวังว่าข้อมูลส่วนนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงศาลาสาดก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย